สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่ โคกหนองนาของน้องกันเกรานะครับ ต้องขอขอบพระคุณท่านพัฒนาการอำเภอกุดข้าวปุ้นและทีมงานนะครับ ที่ ให้ความกรุณา ให้ทีมงานมาลงพื้นที่ในวันนี้เพื่อ วางผังขุดโคกหนองนา เนื้อที่ประมาณ3 ไร่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า เขาดำเนินการกันยังไงฮะ ทีมนพต.กุดข้าวปุ้นนะครับ ออกวางผังโคกหนองนาณ บ้านหนองทะน้ำคุ้มบ้านโป่ง ตำบลหนองทะน้ำอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานี เราเริ่มระบายน้ำออกจากนา เพื่อให้ ดินสามารถขุดได้ง่ายนะครับ ปีนี้ยอมสละข้าวหอมมะลิ สวยๆนะครับ ประมาณ3 ไร่นะครับ เพื่อทำโคกหนองนาของน้องกันเกรานะครับ เพื่อเตรียมการขุด ในอีก 2-3 วันข้างหน้านี้นะครับ คาดว่าจะใช้เวลาในการขุดประมาณ 5-7 วันนะครับ ไม่เป็นไรครับ ขุดเสร็จ ปลูกใหม่ก็ได้ครับ